ครับวันนี้พวกเราจะมาเล่น โรลิ้งสกาย นะครับวันนี้ภาคใหม่ล่าสุดนะครับผมจะมาเล่นด่านผีครับผมไม่ได้เยอะเท่าไหร่นะครับ แต่วันนี้ผมจะมาเล่น แต่ผมวันนี้ น้องผมดื้อมากนะครับ หนึ่ง ตรงนี้ครับวันนี้จะเล่นกันเลยนะฮะ แต่ต้องชาร์จก่อน วันนี้จะได้ ได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ครับ ไม่เคยเล่นนะฮะ วันนี้อุตส่าห์โหลดมา เกม โรลิ้งสกาย ผมอยากได้ อายุ มันกำลัง อันนี้ ผมยังดีใจมากนะครับ
มาเจกงกง อามาเลย
บ้านผมติดเน็ต
เจมามาเจมา เอาเจกงกงพี่สาเจกงกง please
วันนี้ เน็ตผมแรงนะครับ เน็ตบ้านผมแรง โอ้โหวันนี้ครับต้องเริ่มเล่น
อันนี้เดี๋ยวผม เดี๋ยวผมเล่นให้เดี๋ยวผมเล่นให้
เริ่มเล่น โอ้แม่ซึ
ไอชิวัน
โอ้โนซึ
โอ้
ก็แรงแรง
โคตรแรงเลยครับ โอ้โห เดี๋ยวผมจะทำให้ดู
โอ้โหครับ
โอ้โหครับ
วันนี้ก็ได้ห้าคะแนนไปนะฮะ ตาคาฟูบ้าง อิชอิชอิช คาฟูจะได้ไหม อือหือ
เชียร์ดูครับเชียร์ดูครับ
โอ้ผ่านมาแล้วครับโอ้โหวันนี้แหลกมาก อือผ่านไปจนได้ครับอุตส่าห์ไม่เคยเล่น เอ้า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 โอ้โหครับยี่สิบ
โอ้โห ได้ยี่สิบเอ็ดครับได้บางนานเก่า ตาฟูไปดูน้องหน่อย
ได้เลย
กัดปวด ชีวันนะ
อืมอากวานอืม
เอ้ยเกิดเบาๆอ่ะ
บ๊อบน่ะ
อืมเบาๆ
อือหือได้ด้วย
เบาๆอืมโอ้โหได้ยี่สิบสามมาแหลกครับ
อือหือ ผมกินขนมเสียบๆอยู่นะครับ อืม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  กึกกึกซุปมามา
นี่จะไม่อยู่ เต็ม
อืม
这个是吧？这个他们下หยุดวิดีโอ ไม่ว่าง
โอ้โหคาฟูผ่านไปแล้วครับ อู้หูยี่สิบสาม
เฮ้ย มึงตายก็ มึงตายอีกแล้วไหม ฮะ ก็ อีกทีสุดท้ายครับผมเล่นแล้วจะ ไม่ไม่รู้ว่าจะพูดยังไงครับ อือฮะ โอ้ผมผ่านไปแล้วครับ เห็นไหม ค่ะ เขาเรียกโอ้
โอ้โหครับแค่นี้ครับผมก็ขอขอบคุณครับ
ขอบคุณนะขอบคุณนะครับ ครับ
แค่นี้ครับบ๊ายบาย